อ่า ตำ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 กระเทียม กับพริกแห้ง ใส่เกลือไปนิดนึง โขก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 ให้เข้ากัน ไม่ต้องแหลกมาก พอแต่หยาบหยาบ ถ้าเสร็จแล้วก็ใส่พริกสดลงไป
เสียงดังจังเลย
มันช้าจัง แล้วก็ตำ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  ตำเสร็จแล้วก็มาเด็ดใบกะเพรา กะเพราไปล้างน้ำก่อนนะจ๊ะ หลังจากนั้นตั้งน้ำมัน ตั้งกระทะใส่น้ำมัน
ถ่ายพริกแล้วเหรอ
แล้วก็เอาพริกที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปในกระทะ รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะ พริกที่เราโขลกเตรียมไว้ <coughs> ใส่กระทะเสร็จแล้วเราก็มาผัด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  ผัดให้พริกกระเทียมสุก สีเหลืองน่ารับประทาน พอพริกเริ่มสุกกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วก็เตรียม เนื้อสัตว์ที่เรา หั่นไว้เนื้อหมู ที่เราจะผัดลงมา ใส่ลงไปในกระทะ ก็ผัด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  ผัดให้หมูสุก แล้วก็คนๆๆให้เข้ากัน ผัดกันไปจนหมูสุก รอให้หมูสุก เสร็จแล้วก็ตรงไหน บันทึกตรงไหน ไม่มี มันไม่มีตรงไหนบอก
นี่ไงตรงบันทึกใหญ่เบ้อเร่อเท่อ
อืม เสียงเข้า พอหมูเริ่มสุกเราก็ใส่ปลาหมึกที่เราหั่นเตรียมไว้ ลงมาใส่ในกระทะ แล้วก็มาผัด ผัดให้หมึกสุก คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลา ปรุงรสตามใจชอบนะจ๊ะ แล้วแต่รสชาติใครรสชาติมันใส่ผงรสดี ผงนัว ต่อด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วแต่ว่าใครจะชอบเค็มชอบหวาน ชอบรสชาติประมาณไหน ปรุงตามใจชอบเลย สูตรไม่ตายตัวนะคะ เพราะแต่ละคนรสชาติก็ไม่เหมือนกัน ต่อด้วยซอสเพิ่มสีสันเพื่อความสวยงาม แล้วแต่ว่าใครจะชอบสีเข้มสีจืด อันนี้ก็ใส่พอแค่อ้อยเยาะอ้อยเยาะให้เพิ่มสีสันนิดนึง แต่ถ้าใครชอบสีเข้มกว่านี้ก็ใส่ได้เยอะกว่านี้นะคะ เอาตามความชอบเลยจ้ะเราก็มาชิมรสชาติ ได้รสชาติที่เราถูกใจแล้วหรือยัง
กี่นาที
มาถูกใจกับรสชาติแล้ว
ไม่ได้ใช่
เมื่อหมูสุกแล้วหมึกสุกแล้ว
มันก็เสร็จแล้วแหละใส่ใบกะเพราแล้ว
เราก็ต่อด้วยใบกะเพรา ใบกะเพราที่เราเด็ดเตรียมไว้ แล้วก็มาใส่สุดท้ายเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็คนนิดหน่อย พอจะให้ใบกะเพราสุกนะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วจ้า สำหรับเมนูวันนี้ ผัดกะเพรา พริกแห้งบวกพริกสด หมูกับหมึก
ดูน่ากินนะแม่ครัว
เมนูที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา ง่ายรวดเร็วทันใจ และอร่อย
โอเคเสร็จ ปิดไฟ